หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสวงแน่นไปได้ชั่วพริบตาพี่น้องสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเสียงวิหคค่ะทำการแสดงอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองสวงพี่น้องคะงานนี้ถือว่าวิกแตก คนแน่นจนได้ขยายสังกะสีพี่น้องเอ้ยอันนี้คือการันตีเพราะว่า เมื่อคืนที่ผ่านมายายสิทธิ์เองก็ได้ไปเบิ่งงานนี้ได้ไปเที่ยวในงานนี้ด้วยนะคะได้ไปพบปะกับผู้จัดการใหญ่แฟนคลับ ดอท คอม แล้วก็บอสนุน้องอ๊ะอายน้องคอปเตอร์น้องกังฟูนะคะถือว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวเสียงวิหคพี่น้องคะไปเห็นไปเว้าไปคุยกันถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณไปทางด้านผู้จัดการใหญ่แฟนคลับ ดอท คอม ด้วยนะคะที่ บอกยายสิทธิ์เข้าไปด้านหลังเวทีได้พี่น้องโอ้ขอบอกเลยว่าคนหลายแห้งพี่น้องคะแล้วการต้อนรับของเสียงวิหคนะคะถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะพี่น้องคะเมื่อคืนค่ะขอย้อนมาพูดถึงเรื่องราวของเมื่อคืนนะคะ เข้าไปหลังเวทีแป๊บเดียวพี่น้อง ออกมาเท่านั้นล่ะ แน่นจนว่าได้ขยายสังกะสีอันนี้คือการันตีจากยายสิทธิ์เองพี่น้องเห็นกับตา สุดปังมากๆพี่น้องโซนทางอาจสามารถพนมไพรทางอ่าสุวรรณเมืองสวงทางนี้เนาะพี่น้องเป็นอีหยังที่ข้อหมอลำอยู่แล้วแล้วไปเบิ่งน้องอ๊ะอายสกุณาพรขอบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกที่ยายสิทธิ์ได้ไปชมด้านหน้าเวทีแบบ จุกๆเลยพี่น้องชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแต่เมื่อคืนนาง ไลฟ์สดอยู่ทางด้านหน้าเวทีเสียงวิหค ถือว่าเป็นอีหยังที่ตื่นเต้นมากๆโดนบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียงแล้วการแสดงของเสียงวิหค ยายสิทธิ์ออกมาเว้าถึงสิ่งที่ได้สัมผัสของเมื่อคืนที่ผ่านมาก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆเสียงเนาะเป็นบุญประเพณีบุญข้าวสากนะคะเพิ่นก็ได้โชว์มีโชว์วัฒนธรรมบ้านเชียงนะคะซึ่งเพิ่นเป็นคนอุดรเนาะพี่น้องเพิ่นก็ต้องมีโชว์วัฒนธรรมของพื้นบ้านทางเพิ่นนะคะโชว์บ้านเชียงก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะเป็นอีหยังที่แบบเหมือนเข้าไปอยู่ในตรงนั้นจริงๆเลยนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้แล้วต่อมาก็มีอ่าโชว์บุญประเพณีของภาคอีสานนั่นก็คือบุญข้าวสากพี่น้องขอบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะแล้วการโชว์เพลงไม่ว่าจะเป็น ศิลปินทุกคนออกมาแสดงบ่ขาดสายพี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบบ่สะดุดพี่น้องคะไปเสด็จต่อด้วยคอนเสิร์ตยาวๆเลยพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นอีหยังที่สุดว้าวมากๆของเสียงวิหคนะคะ เชื่อมั่นว่าแม่ๆคนที่ติดตามตลอดนะคะ เพิ่นสิรู้แล้วล่ะว่าเสียงวิหคปังขนาดใด และติดตามมาทุกที่นะคะ เป็นอีหยังที่ประทับใจมากๆนะคะ แล้วความประทับใจอันนี้คือมาเว้าเรื่องมื้อคืนโดยตรงเลยพี่น้อง มาพูดของค่ำคืนที่ผ่านมาเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นเราจะเห็นอะไร แล้วเราก็จะจำจำจำมาก็พูดบอกสักทีเดียวนี่เลยพี่น้อง แล้วความน่ารักของพ่อจ๋าพี่น้องเมื่อคืนมีผู้ใดเห็นยายสิไลฟ์สดบ่พี่น้องคะไลฟ์สดคือคนดูเยอะมากสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วความประทับใจทางด้านย่านุ พากันไปกับสาวเนยซื้อพิซซ่าไปฝากน้องอ๊ะอายนะคะ แล้วหน้าหน้าเวทีเราก็มีพวงมาลัยไปมอบให้น้องอ๊ะอายด้วยนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าบอสนุน่ารักมากพี่น้องย่านุของอีหลาน่ารักมากๆค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นกันเองมาก แล้วกับบ่ถือโตเป็นอีหยังทีกันเองมากๆสำหรับบอสนุนะคะ แล้วมาเว้าถึงทางด้านหน้าเวทีอีกพี่น้อง พอออกมาจากข้างหลังนะคะ อ่า ได้ถ่ายรูปกับน้องคอปเตอร์ ได้ถ่ายรูปกับย่านุกับน้องอายเสร็จออกมาด้านหน้าเวทีพี่น้องคะคนเต็มภายในพริบตาหากันกับบ่พอพี่น้องมาที่นี่ที่แล้วให้ผู้หนึ่งปูสาถากันอยู่ข้างนอก เข้าไปแป๊บเดียวออกมาคนแน่นหมดเลยพี่น้องคะถือว่าเป็นอีหยังที่สุดปังมากๆนะคะ แล้วก็โชว์ทีนี้พี่น้องโอ้โหสุดยอดมาก เสียงเสียงไหมพี่น้องได้สิได้หอบหัวใจแบบมันดังแห้งมากอะดังอยู่ลำโพงข้างขวาเมื่อคืนได้สินางอยู่หันละพี่น้องโอ้โหถือว่าเป็นอีหยังที่สุดยอดจริงๆสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ แล้วแม่แม่ถ้าไผบ่ได้ไปเมื่อคืนนะคะ วันนี้ยายสิทธิ์มีคลิปน่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรมาฝากแม่แม่ด้วยนะคะ มาเบิงค่ะขออนุญาตบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะยายสิทธิ์ค่าตะไลสดบ่ไปถ่ายเป็นวิดีโอมาฝากพี่น้องอ่าวันนี้นะคะ ขออนุญาตบ่าวเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะคะเป็นแอดมินเพจหลักของเสียงวิหค เพิ่นได้คลิปน่ารักน่ารักของอีหลาหน่อยเป็นคลิปที่อ๊ะอายสกุณาพรนะคะจะขึ้นโชว์นะคะ มาเบิงความน่ารักอีหลาสวยมากเมื่อคืนพี่น้อง ชุดใหม่อีกแล้วสาวน้อยร้อยชุดของเรา สวยสง่าทุกชุดจริงๆ เด็กน้อยผู้นี้ใส่หยังกะงามพี่น้อง มาเบิงความน่ารักของอ๊ะอายพี่น้อง
นางเอกหน่อย วันนี้สวยมากค่ะ
ชุดไหมสี
ชุดใหม่หรือเปล่านะ
แดงแดงสวยมาก
นี่สวยมาก
สง่างามบ่พี่น้อง
อันนี้ชุดใหม่ไหมคะ ชุดใหม่ค่ะ สวยมากค่ะ
สวยค่ะ น้อง
ขอไปดูตลกก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม เออน่ารักบ่พี่น้องเด็กน้อย อืม
สวยมาก
นี่ สดใสน่ารักมากยิ่งโตจริงของน้องยิ่งน่ารักเด้อพี่น้อง
ชุดใหม่นะครับ
น่ารักพี่น้อง
ชุดใหม่สวยมาก
เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ขึ้นเวทีค่ะ นี่แหละพี่น้อง คืออ๊ะอายสกุณาภรณ์สาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา คือบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสแฟนคลับ คือเป็นจั่งซี้ทุกหม่องแหมพี่น้อง หลายแฮงอีหลีค่ะสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมา จนว่าสิบ่มีหม่องยืน คนยืนเต้นแทบสิบ่มีอะพี่น้องต้องเบียดสังกะสี แล้วฝั่งขวาน่ะ ได้ขยายสังกะสีอีกอะพี่น้อง ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ แล้วเมื่อคืนไผได้ไปเบิ่งแน่นะคะก็สิได้เป็นคือยายสิทธิ์เว้านี่แหละพี่น้อง นี่คือความจริงทางด้านหน้าเวทีของเสียงวิหคนะคะ ที่ยายสิทธิ์ได้นำมาเสนอมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับผู้ใดบ่ได้ไปพี่น้องคะอ่าคนที่ได้ไปก็ได้อารมณ์เลยแหละค่ะเมื่อคืนนี่สนุกม่วนจอยไปนำกันนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่า สนุกมากๆสำหรับแสดงสดๆของเสียงวิหค ไปแสดงอยู่ไสพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมไปให้การต้อนรับหรือว่าไปเบิ่งไปให้แรงใจบอสนุบอสนกพร้อมด้วยน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ รวมถึงศิลปินทุกทุกคนนำค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ